สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ ซึ่งของป้าแมวก็มีไม่เยอะหรอกค่ะ วันนี้น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมของป้าแมวอีกแล้ว เป็นประจำบ้านป้าแมวมันต่ำเนาะ ท่วมบอนนะคะป้าแมวก็มีหัวบอนแบ่งขายให้ FC ด้วยนะคะ FC ที่เห็นตรงหน้าป้าแมวเนี่ยป้าแมวขายในนามลูกไม้ไปเลยนะป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ นี่โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ ของป้าแมวมีเป็นแบบโอนนะคะ เหมาส่งอยู่ที่50 บาทค่ะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูตัวอย่างต้นนี้ก่อนค่ะ FC อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะอันนี้เขาออกดอกแล้วป้าแมวจะเก็บดอกไว้ผสมพันธุ์นะคะนี่เขาจะขาวสวยนี่เป็นด่างนะคะ FC ออกด่างนะนี่นะคะนี่สวยเขาสวยมากนะคะต้นนี้เป็นตัวอย่างให้ FC ดูเนาะนี่นะคะมากอนี้เป็นกอเลยนะคะ FC อันนี้นะนี่นะคะเขาจะเป็นเหมือนกันต้นนั้นเลยนะ แบบนี้นะเขาจะขาวเหมือนกันแต่เขาเป็นกอเลยนะคะกอนี้ป้าแมวขายให้70 บาทนะคะ ยกกอไปเลยนะคะ ยกกอไปเลยนี่ยังไม่กัดสีนะถ้ากัดสีจะเหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็มี หลากหลายสายพันธุ์เนาะนี่นะคะ70 บาทนะคะ ยกกอไปแบบนี้เลย แล้วต้นนี้ยังไม่กัดสีนะคะ นี่นะคะ เหมือนกันนะจ๊ะนี่นะเหมือนกันกอละ70 บาททุกกอค่ะ มาต้นนี้ณเมืองนนแผงนะคะณเมืองนนแผงเนาะเอาไป70 บาทค่ะ70 บาทนะคะ ต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ70 บาทเท่ากันจ้า ฝนตกนะคะ ตอนนี้ป้าแมวก็ใช้ร่ม กันฝนเนาะ มาด้านนี้นะคะต้นนี้จะออกใบหยิกๆนะคะใบหยิกๆนะรวมไปกับใบที่ใบสีขาวๆแบบเมื่อกี้นี้นะคะนี่นะรวมไปเลยเป็นกอแบบนี้นะคะ ก็70 บาทเหมือนกันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ สัตตะบงกฎนะคะ นี่ได้เป็นกอแบบนี้เลยนะคะนี่นะ เอาไป70 บาทเท่ากันจ้ะ นะคะอันนี้ ด้านนี้จะเป็นปานตะวันนะคะปานตะวันนะคะได้เป็นฟอร์มกอไปแบบนี้นะคะ70 บาทเท่ากันจ้า มาต้นนี้นะคะจะออกด่างชมพูนะคะเป็นฟอร์มกอค่ะ70 บาทค่ะ เศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณเป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ ออกน้องมาแล้วเนาะ ขอ70 บาทค่ะสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะไป70 บาทเท่ากันค่ะป้าแมวขาย70 บาทหมดเลยนะนี่นะคะ FC ดูสิคะดูทรงใบเขานะสวยมากค่ะเป็นไม้สร้างหัวแล้วนะไม้ข้ามปีจ้ะ เอาไป70 บาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะเพชรสุวรรณโชคนะคะ FC ด่างมาแบบนี้นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นฟอร์มกอเลย ไป70 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะอันนี้ เป็นต้นนี้ค่ะเหมือนพญามนนะคะแต่ป้าแมวจำชื่อไม่ได้เนาะนี่นะคะอันนี้ให้ดูนะคะนี่นะคะนี่เป็นฟอร์มกอนะคะ70 บาทนะคะ70 บาท อันนี้ก็เพชรสุวรรณโชคนะคะรวมกันเลยนะคะรวมไปได้หลายสายพันธุ์เนาะเอาไป70 บาทค่ะ มาด้านนี้ก็เป็นปานตะวันค่ะ รวมไปกับ ไม้ด่างนะคะ70 บาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ เป็นพรหมพิมานนะคะ FC พรหมพิมานมี3กระถางค่ะกระถางละ50 บาทต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะนี่สวยมากนะคะไป50 บาทจ้ะ ป้าแมวก็ยังมีหัวชัยชนหัวดารานพรัตน์นะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวจะไล่ไปทีละชื่อนะคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้างเนาะเอามาที่ ตรงนี้ก่อนค่ะเอาหัว10 บาทก่อน นะคะ FC ถามป้าแมวมีหัวอะไรบ้างป้าแมวก็บอกชื่อไม่ได้นะคะถ้าเพียงเป็นแบบเนี้ยเขาขึ้นมาแบบเนี้ยป้าแมวก็ยังไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรเนาะนี่นะคะ อย่างนี้ก็เหลืองศึกษาศาสตร์แต่ป้าแมวก็ไม่ได้คิดนะป้าแมวก็แถมไปเพราะหัวมันเล็กมากนะป้าแมวก็แถมไปให้นะคะ ก็คือจะรวมๆไปให้นะคะใน10 บาทก็คือแถมไปด้วยเนาะไม่ได้ว่าจะคิดเอาแต่สตังค์อย่างเดียวนะคะป้าแมวแถมไปให้ด้วยนะคะ FC นะคะจะถ้ามีอย่างเงี้ยไป FC ก็จะว่าป้าแมวนะป้าแมวไม่ได้คิดตังค์นะคะ บางท่านได้รับของ10 บาทแล้วอาจจะได้รู้นะคะว่าป้าแมวแถมไปเยอะนะคะป้าแมวไม่ได้เห็นแก่สตังค์หัวเล็กหัวน้อยคิด10 บาทหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะป้าแมวก็แถมไปด้วยเนาะ นะคะ อันนี้คือ10 บาทนะคะ มีประมาณนี้นะ ประมาณสัก20 หัวนะคะ20 หัวนะ10 บาทนะคะ มาด้านนี้ค่ะ หัวนี้นะคะ อันนี้ เป็นไก่ฮาวายนะคะ FC ไก่ฮาวาย ไก่ฮาวายป้าแมวขายให้20 บาทนะคะ มีหัวเดียวจ้ะเริ่มที่ไก่ฮาวายไปเลยนะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ก่อน ด้านนี้นะคะ หัวเขาจะเป็นหลักนี้เขาจะเป็นเหมือนไหลนะคะ เป็นเหมือนไหลเนาะกวนอิมนะคะ กวนอิม ถ้าใบเขาเป็นสีชมพูกลางใบก็จะเป็น อยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ อันนี้ป้าแมวยังฟันธงไม่ได้นะขายไปในนามกวนอิมก่อนนะคะเห็นนะหัวนี้ก็20 บาทค่ะ เห็นนะคะ FC บอกกวนอิมได้นะคะ มีอยู่ต้นเดียวจ้ะ20 บาท ค่ะมาเลยค่ะ ต่อมาด้านนี้เลย ไปเรื่อยๆกันนะคะ ด้านนี้จะเป็น รักเอยนะคะรักเอย รักเอยหัวนี้มีหัวเดียวนะคะ FC มีหัวเดียว ค่ะป้าแมวไป20 บาทพอค่ะ20 บาทนะคะรักเอยจ้ะ ต้นนี้อยู่ในตับวีรชนนะคะจำชื่อไม่ได้เนาะ จำชื่อไม่ได้จริงๆค่ะมีอยู่2 หัวนะคะ FC มี2 หัวนะคะ นี่นะคะมี2 หัว นะ เอาไป40 บาทนะคะ FC 40 บาทค่ะมี2 หัวหัวละ20 บาทเท่ากันจ้ะ ต่อมา ด้านนี้นะคะ เป็นหัวของอับสร ขอท่านโทษหัวดารานพรัตน์ค่ะ FC เอาไปลุ้นกันนะคะ ไปลุ้นด่างกันเนาะ หัวดารานพรัตน์นะคะ หัวดารานพรัตน์ นี่นะคะป้าแมวขอหัวละ30 บาทนะคะ หัวดารานพรัตน์นะ มีทั้งหมด4 หัวนะคะ แต่หัวนี้ แถมไปนะ มี4 หัวนะคะ หัวละ30 บาทนะ หัวดารานพรัตน์จ้ะ อันนี้หัวชายชนนะคะ FC หัวชายชน อันนี้เอาไปลุ้นเอานะนี่ เดี๋ยวแต่ว่าป้าแมวไม่มีใบแดงมาโชว์ มันขึ้นมาแต่มันยังไม่แดงนะคะอันนี้ยังไม่แดงนะคะหัวชายชนสองหัวนี้เอาไปหัวละ30 บาทนะคะ ไปกระดานลานพรัตน์เลยนะคะเอาไปลุ้นเอายังไงชายชนอ่ะมันต้องแดงอยู่แล้วนะคะ FC ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แดงนะอันนี้ชายชนเนี่ยมันมี3หัวใหญ่อันนี้3หัวใหญ่นะคะนี่3หัวใหญ่นะ นี่นะคะ3หัวใหญ่ๆแบบนี้ป้าแมวขอหัวละ70 บาทนะคะหัวใหญ่นะคะมีอยู่3หัวค่ะชายชนนะ หัวละ70 บาทนะคะ FC แดงมาลักษณะนี้เลยนะมี3หัวนะคะหัวละ70 บาท บอกป้าแมวนะคะราคาชายชนเนาะ ชายชน50 บาทก็มีนะคะมีชายชน50 บาทมี เดี๋ยวป้าแมวดูให้นะนี่นะคะชายชนหัวละ50 บาทนะคะมี2หัว หัวละ50 บาทมี2หัวนะคะ แล้วก็รัตนสินค่ะ รัตนสินนะนี่นะเขามีหน่อไปแล้วนะมีน้องออกมาแล้ว นะคะอันนี้ก็ขอ50 บาทนะจ๊ะรัตนสินนะ50 บาทจ้ะ มาด้านนี้ก่อนค่ะอันนี้หัวอะไรมั่งเดี๋ยวป้าแมวดูสิ อันนี้ก็เป็นชายชนชายชนมีทั้งหมด3หัวนะคะหัวละ50 บาทนะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ด้านนี้นี่นะคะ ชื่ออะไรเนาะต้นนี้ทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญมีอยู่2หัวนะคะทรัพย์เจริญเอาไปหัวละ50 บาทจ้ะทรัพย์เจริญนะคะ หัวละ50 บาท ค่ะแล้วมาด้านนี้ค่ะด้านนี้ เป็นบอนเก่านะคะเป็นบอนเก่า พระรามนะคะหัวพระรามนะคะ FC หัวของพระรามเนาะ หัวของพระรามนะคะ นี่นะหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหัวพระรามป้าแมวขออยู่ที่30 บาทนะคะหัวของพระรามนะ หัวละ30 บาทค่ะ นี่นะคะหัวพระรามหรือ FC จะยก ฟอร์มกอนี้เลยก็ได้นะคะยกหมดเลยก็ได้นะคะหัวพระรามนะคะ มาต้นนี้อีกหัวหนึ่งป้าแมว จำไม่ได้ว่าต้นนี้ซื้อมาในนามใช่นกกระเวกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้นนี้นะคะเอาไป20 บาทนะคะหัวนี้นะ20 บาทจ้ะ ด้านนี้เป็นหัวหนุมานเชิญธงค่ะมีอยู่หัวเดียวนะคะ30 บาทจ้ะหนุมานเชิญธงค่ะ30 บาท อันนี้ก็อยู่ในตับวิรชนนะคะป้าแมวจำไม่ได้เลยเอาไป20 บาทนะคะไปรวมตับวิรชนเลยเนาะ มีทั้งหมด3หัวนะคะจำไม่ได้ เอาไปหัวละ20 บาท ต่อมา ด้านนี้ค่ะ อินทรชิต หน้าทองนะคะมีหัวเดียว20 บาทจ้ะ ด้านนี้เป็นหัวใหญ่นะคะ ดาวเพียงดินดาวเพียงดินเอาไป20 บาทจ้ะ องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะมีหัวเดียวจ้ะ20 บาทค่ะ แล้วก็นี่นะคะหัวแบบนี้เลย เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อ <laughs> ไม่ค่อยลืมชื่อเหมือนกัน หัวอะไรเนาะอันนี้ ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวอันนี้หัวอันนี้ มันลืมชื่อเดี๋ยว มาด้านนี้นะคะอีกต้นหนึ่งจ้า เป็นไม้ด่างต้นนะคะเอาไป20 บาทจ้า เพชรสุวรรณโชคนะคะเพชรสุวรรณโชคด่าง มี2หัวนะคะ มี2หัวเพชรสุวรรณโชคด่างเนาะ ขอหัวละ30 บาทจ้ะหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมี2หัวค่ะหัวละ30 บาท แล้วก็หัวนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ ไม่ใช่เดี๋ยวยอดมงกุฎอยู่นี่ยอดมงกุฎนะคะหัวนี้ไป20 บาทค่ะ ยอดมงกุฎค่ะ20 บาทนะคะ มาหัวนี้ค่ะมีอยู่หัวเดียว ทรัพย์พูนผลนะคะ FC 20 บาท ต้นนี้ชื่อว่าทิวาราตีนะคะหัวนี้เอาไป20 บาทค่ะทิวาราตีค่ะมีหัวเดียวค่ะ20 บาท อันนี้หัวผงขุนไกนะคะป้าแมวไม่ได้ล้างเนาะ FC เอาไปล้างก่อนนะ ขุนไกหรือนกสุดแสวงนะคะมีหัวเดียวจ้ะ เอาไป20 บาทนะคะ มาต้นนี้ค่ะศิลาหุ้มทอง ด่างนะคะด่างเนาะเอาไป20 บาทจ้ะ ต้นนี้ก็ซับพุนผลอีกต้นหนึ่งค่ะ20 บาท มาต้นนี้20 บาทนะคะเป็นแมวจำชื่อไม่ได้นี่นะคะ20 บาท มีต้นเดียวจ้ะ20 บาท มาด้านนี้นะคะนางกิรินีเทวี มีอยู่2ต้นนะคะเอาไป20 บาทนะคะกิรินีเทวีนะ20 บาทจ้ะ ต้นนี้ป้าแมวได้มาในนามหนุมานอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้นะคะ เนี่ยนะ ชมพูพานคลองเมืองค่ะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ มีหัวเดียวเอาไป20 บาทค่ะ ชมพูพานคลองเมือง ต้นนี้เขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ FC นี่นะคะ ลักษณะนี้ แม่จำชื่อไม่ได้นะคะนี่สวยมากนะคะ เวลาเขาออกมาแล้ว กาบเขาจะสวยมากนะคะ นี่เขาเป็นหัวแล้วค่ะ อันนี้ป้าแมวขอ30 บาทนะคะ มีอยู่2หัวนะคะ มี2หัวนะ นี่นะคะ หัวละ30 บาทจ้ะ มี2หัวจ้ะ นี่นะคะ เป็นบอนกาบนะจำชื่อไม่ได้จ้ะ มาถึงนายทองหมินค่ะ นายทองหมินมี3หัวนะคะ มี3หัว3หัวนี้ขออยู่ที่50 บาทนะคะ นายทองหมินนะ50 บาทจ้ะ อันนี้ต้นหนึ่งจำชื่อไม่ได้20 บาทหรือ FC จะบอกให้ป้าแมวหยิบรวมๆไปก็ได้นะคะ20 บาทนะ อยู่ในราคา20 บาท มาหัวนี้ชื่อว่านายดอกรักนะคะ นายดอกรักเป็นบอนเก่านะ นายดอกรักในป้าแมวขออยู่ที่30 บาทค่ะ นายดอกรักจ้ะ กำปั่นทองป้าแมวนึกออกแล้วกำปั่นทองค่ะ FC กำปั่นทองเขาจะเป็นบอนด่างที่สวยนะคะ มีอยู่2หัวค่ะ หัวละ30 บาทนะคะกำปั่นทองจ้ะ บอนต้นนี้สวยมากนะคะ FC เนี่ยนะผ้าใบเขานี่ใบเขามันนั่นแล้วเนาะ นี่นะคะ มีอยู่หัวเดียวนะ เอาไป30 บาทจ้ะ30 บาทนะคะ นี่นะคะ FC หรือจะให้ป้าแมวหยิบราคา30 บาทรวมไปให้ได้นะคะ มาต้นนี้ค่ะ หัวนี้เป็นบอน กาบอีกต้นหนึ่งสวยมากเป็นบอนด่างนะคะ อันนี้ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวลืมชื่ออีกแล้วเดี๋ยวป้าแมวนึกชื่อก่อน ไป30 บาทนะคะ เดี๋ยวเขียนชื่อไปนึกชื่อไม่ออก เป็นบอนกาบที่สวยนะคะต้นนี้สวยมากๆ เทพอักษราหรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ค่ะมาต้นนี้ค่ะต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ค่ะเอาไป30 บาทค่ะสวยมากต้นนี้จะเป็นบอนกาบเหมือนกันนะคะ30 บาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะ FC ด้านนี้จะเป็น ของบอนใบไผ่นะคะบอนใบไผ่เนาะนี่นะคะ เป็นหัวลักษณะนี้นะคะ หัวบอนใบไผ่ทุกหัวป้าแมวขายให้30 บาทนะคะบอนใบไผ่เขาจะสวยมากนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อเนาะ ไม่รู้ชื่อเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปรวมราคา20 บาทนะคะ หัวใหญ่ๆแบบนี้นะเอาไป20 บาท ค่ะเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยเอาไป20 บาทเลยจ้ะ นะถ้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ หัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ20 บาท บอนใบไผ่นะคะบางหัวก็จะเป็นเหมือนไหลนะ บอนใบไผ่นะคะเอาไป30 บาทนะคะบอนใบไผ่30 บาททุกหัวนะคะ FC มาด้านนี้นะคะบอนใบไผ่เนี่ยค่ะเป็นบอนใบไผ่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้มันจะเป็นหัวเล็กลักษณะนี้นะ ป้าแมวก็ขอ20 บาทนะคะเอาไปปลูกรวมๆจะสวยมากนะคะบอนใบไผ่เวลาเขากัดสีมานะคะ20 บาท มี20 บาทกับ30 บาทนะคะบอนใบไผ่บอกป้าแมวนะคะ นี่นะคะแบบนี้หัวใหญ่ๆแบบเนี้ย นะคะ FC ก็ไป30 บาท เวลาเขาโตมาเขาจะกัดสีสวยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จบกันที่บอนใบไผ่นะคะ30 บาทเนาะค่ะ FC ชอบบอนสีอะไรของป้าแมวนะคะโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าแมวก็จัดส่งใบช้ำฉาอีกนะคะฝนบ้าน FC ตกไหมบ้านป้าแมวตกแจกหมดเลยนะคะ แล้วต้นบอนสีที่ป้าแมวยังส่งค้างคาอยู่เมื่อวานนี้ป้าแมวจะส่งเมื่อวานนี้ส่งได้แต่ใบช้ำฉานะคะบอนสีไม่ได้ส่งให้วันนี้เนาะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามป้าแมวเสมอมา ก็ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องสารคามด้วยนะคะขอทุกท่านปลอดภัยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆจ้าสวัสดีค่ะ